คำสั่ง Trim คำสั่ง Trim เราจะใช้สำหรับการ ตัดเส้น ในส่วนที่เกินออกนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นลักษณะของไดอะแกรมของตู้ ควบคุมการแจ้ง เหตุ เพลิงไหม้นะครับ หรือว่า Fire Alarm Control ซึ่งตัวรูปซ้ายมือก็จะเป็นรูปที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ส่วนรูปขวามือก็จะยังมีเส้น ที่เราจะต้องตัดออกนะครับ ก็คือเส้นในส่วนที่เกินกรอบสีฟ้า เข้าไปนะครับ ซึ่งการใช้คำสั่ง Trim เราสามารถ เรียกใช้ผ่านแถบ Command Line ได้ โดยการพิมพ์ TR นะครับ TR แล้วก็กด Enter เสร็จแล้วเราก็เลือกเส้นที่เราต้องการตัด ถ้ากรณีเราต้องการตัดเส้นเดียวเราก็สามารถคลิก ที่เส้นที่ต้องการตัดได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่ 2 เราสามารถเรียกใช้ผ่านแถบริบบอนด้านบนได้นะครับ ก็จะเป็นรูปกรรไกรตัดเส้นตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไป คลิกเสร็จ ถ้าเกิดว่ากรณีที่มีหลายเส้นที่เราต้องการตัดพร้อมกัน เราก็สามารถคลิก คอสออกไปได้เลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ แล้วก็ลากนะครับ ลากผ่านเส้นที่เราต้องการตัดจนครบ เสร็จแล้วเราก็คลิกอีกหนึ่งครั้ง นี่คือกรณีที่เราต้องการตัดครั้งเดียวหลายๆเส้นนะครับ สำหรับวิธีการใช้คำสั่ง Trim ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ